มาดูกับโคโรล่าครอสนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพรีเมียมไฮบริดนะฮะ รุ่นรองท็อปนะกับสี Ceratite Grey นะครับ คันนี้ก็เป็นสีออกเทาฟ้านะครับ แบบนี้เลยนะโทนนะครับ ก็จะเหลือบๆครับออกเหมือนจะสีฟ้าหน่อยนะฮะ อ่า ก็เป็นสีสปอร์ตอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ปักแนะนำนะ ในมุมนี้ก็จะดูมืดนิดหนึ่งนะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะเพราะไม่ทำ running light นะฮะ ไฟเลี้ยว sequential ด้วยนะครับ สวยมากๆนะ มีระบบ Toyota Safety Sense นะครับ นี่นะฮะ เตือนก่อนการชนตัวนอกเลนนะครับ ดูรถกลับมาในเลนนะครับ ได้หนึ่งระยะ cruise control แบบแปรผันนะฮะ แล้วก็ไฟสูงอัตโนมัติครับ auto high beam นะฮะ พร้อมไฟตัดหมอก แอล อี ดี เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม เนี่ยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ไฮบริดนะฮะ แบตลิเธียมแล้วนะครับ อัตราที่เปิดก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ นี่ฮะแบบใหม่ด้วยนะ ดีไซน์นี้นะครับ นี่นะฮะ ประตูท้ายเป็นแบบ kick sensor นะครับ พร้อมระบบ Jam Protection นะฮะ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับผม แล้วก็กล้องมองหลังนะเซนเซอร์อีกสี่จุดนะครับ ตัวนี้กุญแจแบบ Push Start Smart Key นะฮะ กระจกมองข้างก็มี Blind Spot Monitor แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ นี่นะฮะ ดูคนภายในกันหน่อยสิ ภายในนะเป็นภายในแดงนะ สีนี้นะครับ แดงดำนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ หน้าจอก็เอาเพื่อเอาไลฟ์เพื่อเพนดอโต้แบบไร้สายด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะหมวกขับขี่ต่างๆนะครับเบรกมือไฟฟ้าโต้เบรกโฮมาครบ นะครับผม นี่นะฮะใครสนใจนะครับโคโรล่าครอสนะฮะรุ่นพรีเมียมไฮบริดนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พันกับกับสี Ceratite Grey นี้นะครับ สอบถามเซลล์บักกันเลยนะครับ สวัสดีครับผม